มาสายวีโก้กันอีกนิดนึงนะครับพี่น้องนะ คันเนี้ยนะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าคันนี้ซื้อกับมือเจ้าของเลยนะพี่น้องนะเพราะว่าเขาขายเพื่อไปออกคันใหม่นะก็เลยไปซื้อเราดูแลอย่างดีคันนี้สายบันเทิงมีเครื่องเสียงครบพร้อมเลยพี่น้องเอ้ยม่วนแน่นอนนะครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรถปี สองพันสิบห้า เป็นรถตัว E นะวีโก้แชมป์เป็นตัว E ก็คือรองท็อปนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันไปเบิ่งกันนะครับว่าออปชั่นมันมีอย่างแน่นะสายบันเทิงจริงนะฮะเนี่ยแต่ข่อยว่าแน่ใจนะว่าซับมันมันมันสิบนิ้วหรือสิบสองนิ้วนะครับคันนี้มีโปรโมชั่นช่วยผ่อน สองพัน นาน ห้า เดือนนะครับแล้วก็มีทองคำให้อีก หนึ่งหมื่น บาทหรือจะเอาชุดแต่ง หนึ่งหมื่น บาทเลือกเอานะครับแต่ว่าโปรช่วย สองพัน นี้ให้แน่นอนครับพี่น้องนะ อ่ะไปเบิ้งรถกันครับผมจุ อ่ะสำหรับวีโก้แชมป์คันนี้ครับดูทางด้านเรื่องสีก่อนนะครับสีเนี่ยเฮ็ดใหม่แน่นอนบ่แม่นสีเดิมจากโรงงานเนาะพี่น้องแต่ว่าเป็นเจ้าของเดิมเขาเฮ็ดมาเองนะครับเป็นสีเลือดหมู นะแล้วก็เป็นแดงแดงมุกด้วยสีเลือดหมูนะครับ เหลี่ยมๆนิดนึงเนาะ สีแดงเหลี่ยมนะครับเป็นแดงดำคาร์บอนเป็นแบบหุ้มแต่ว่าฝากระโปรงหน้าเนี่ยเป็นฝาคาร์บอนนะครับ สวย นะ จัดทรงเตี้ยให้แล้วนะครับเป็นวิโก้ตัวเตี้ยแล้วครับก็จัดทรงเตี้ยอีกเนาะ เออ เอาทา เอามาเบิ้งล้อกันนะไปเบิ้งช่วงล่าง อ่ะแม็กอ่ะแม็กชุดนี้เท่าไหร่วะเนี่ย ว้าว เอ็น ห้า อาร์ เอส นะครับ ยางเป็นของกินโตะกินโตะกินโตะ ยางสองห้าห้าห้าศูนย์นะครับยางหนานุ่มๆครับพี่น้อง ส่วนทางล่างช่วงล่างนะครับก็บ่มีอย่างครับ ดัดแหนบดัดแหนบขั้นนี้ดัดแหนบ ใส่กองโหลดน้ำนิ้วหนึ่ง นะครับก็มีดัดแหนบนะครับ แต่ขนาดจินุ่มอยู่นะขั้นนี้ นะครับนี่ก็คือทอทอมันออกข้างนี้เลย นะอันนี้ทอนะครับ ข้างหลังเป็นฝาคาร์บอนแบบหุ้มนะของอากานะนะครับ ของอากานะ อันนี้ภายใน ภายในนะครับคู่หน้าก็ ปกตินะครับเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าบ่แม่นเบาะหนังก็ มีความสะอาดก็คือเจ้าของเดิมดูแลดีมากเลยเออหัวต่ำหัวเก๋ง นะเจ้าของเดิมดูแลดีมาก นะเป็นตัว E ก็คือร่องท็อปนะครับพี่น้องเนาะ เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดร้อยเอ้ยหนึ่งแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้ากิโลเมตรไม่แท้แน่นอนครับ ระบบเครื่องเสียงน่าสิเปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะครับเนี่ย เปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะครับบ่แม่นอันเดิมมัน นี่เครื่องเสียง ข่อยบ่ฮู้ว่าสิบนิ้วหรือสิบสองนิ้วนะข่อยก็บ่ได้ถามเจ้าของเก่าเขาลืม ได้รถงามเลยฟ้าวขี่กลับร้านเลย มีคำซี่ทอนหนึ่งนะครับ สนั่นครับคันนี้เครื่องเสียงดังดีดังแจ๋วนะครับบ่ต้องไปเฮ็ดหยังแล้วออกไปกันลั่นได้เลยนะสำหรับวีโก้คันนี้ วีโก้ ดี โฟร์ ดี นะครับเป็น วี โฟร์ ดี นะฝากระโปรงเป็นของมอนซ่า เดิมๆครับพี่น้องเดิมๆนะ เอาเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับ นี่เลยครับสำหรับสายบันเทิงนะ แล้วก็มีในเรื่องแซดนิดๆนะครับ แต่ว่ามีในเรื่องของไซทอซิงมาใบหนึ่งเครื่องเดิมนะครับอ้าวใครจะเอาเอาเลยฟรีดาวฟรีดาวฟรีดาวนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านบนโทรหาอ้ายบุญมาได้เลยจ้า